แต่มีตำนานอยู่นะ ที่ว่าคนที่เขาหาเหล็กไหลเนี่ย แต่การเช็คดูเหล็กไหล เขาจะมีไฟแช็ก จุดไฟแช็กดู ถ้าไฟแช็กเดินมาเจอหม้อพอดี ไม่แน่ใจว่าหม้ออะไร เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม มาเจองูพอดี ยังไม่ตายนะครับเนี่ย หมาจะเข้าไปกวนเขาแล้ว ยังอย่าเข้าไปนะ เขาฉกเอาเองนะ น่าจะเป็นงูทางมะพร้าว หรือไม่แน่ ไม่แน่ใจ แต่งูก็มีลักษณะ คล้ายกัน หลายๆชนิด ออกห่างจะดีกว่าครับผม ไป หน้าที่เราคือ ไปถ้ำ ไม่ใช่มา หางู ไป ไปต่อ หมายังไม่ เข้าไปใกล้เลย หมาก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ ดูด้านบน ไป ถ้ำอยู่ด้านบน เดินลำบากนิดหนึ่ง แต่ก็จะพาเดินไปดูเหมือนเดิม ลุ้นพร้อมๆกัน อันนี้ก็คือถ้ำลอด ที่เรียกถ้ำลอดก็คือ ปากถ้ำจะเล็กมาก ต้องก้มตัวแล้วก็ลอดเข้าไป นี่ครับผมถึงแล้ว ดูด้านนอก ด้านนอกก็จะเป็น หน้าผาหิน ด้านล่างก็จะเป็น รูเป็นโพรงของถ้ำ อันนี้ก็ถึงแล้ว ในการเข้าถ้ำอย่างถูกวิธี เราต้องเปิดไฟก่อนครับผม เปิดไฟ เพื่อที่จะ ส่องดูด้านใน ให้แน่ใจว่า เราสามารถเข้าไปได้ ต้องส่องดูให้ทั่วถึงก่อนนะ ซ้ายขวา เมื่อเราปลอดภัย เข้าไปได้ หมาก็จะเข้าด้วย แต่ไม่แน่ใจจะกล้าเข้าหรือเปล่า ไป โอเค ปลอดภัย ในนี้ก็จะเป็นห้องโถง เดี๋ยวขอเปิดไฟอีกระดับหนึ่ง ให้กว้างมากขึ้น โอเค ถ้ำแถวนี้ทุกถ้ำก็จะมี หินงอกหินย้อย ที่สวยงาม เป็นถ้ำที่น่าค้นหาพอสมควร ดูด้านบน เดี๋ยวจะเป็นคลิปยาวๆ ไม่ตัดต่อ ในการถ่ายในถ้ำ หมาไม่กล้าเข้า เนื่องจากอากาศเย็น ในนี้ก็จะเป็นห้องโถง <coughs> เดี๋ยวปรับไฟอีกระดับหนึ่ง ให้ชัดกว่าเดิม โอเค ด้านบนก็จะเป็นโถงใหญ่ อยู่ด้านบน จะมีหินย้อยลงมาเยอะมาก แต่มีตำนานอยู่นะ ที่ว่าคนที่เขาหาเหล็กไหลเนี่ย ในการเช็คดูเหล็กไหล เขาจะมีไฟแช็ก จุดไฟแช็กดู ถ้าไฟแช็กจุดไม่ติดแสดงว่ามีเหล็กไหล แต่ว่าเราไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนั้น ก็เลยไม่จำเป็น เราแค่มาสำรวจดูความสวยงามของธรรมชาติ ไม่ได้มาเอาธรรมชาติออกไป ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อสิ่งเหล่านั้นเสมอไป ดู ความสวยงามที่สลับซับซ้อนของชั้นหิน เราก็จะมองเห็นว่า จะมีสีเหลือง สีดำ แล้วก็สีขาว อาจจะเดินยากนิดหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็คือ ขี้ค้างคาว อันนี้คือขี้ค้างคาว คงจะมีคนมาเอาขี้ค้างคาวบ้างอยู่ เนื่องจากมีขวดน้ำอยู่ในถ้ำ คงจะเข้ามาโกยขี้ค้างคาวเพื่อจะเอาไปทำปุ๋ย เป็นห้องโถงอยู่ข้างใน แต่อากาศน้อยมาก อากาศไม่ค่อยมี อันนี้ก็น่าจะเป็น เขาเรียกกันว่าโปงคาม เนี่ยในกล้องอาจจะดูเป็นสีเหลือง แต่ถ้ามองด้วยตามันจะใส ใสสวยมากเลย คล้ายๆเขี้ยวหนุมาน นี่เต็มเลย อยู่ด้านในถ้าเอาไปเจียระไนจะสวยมาก แมงมุมแมงมุม เราจะไม่ส่อง เนื่องจากสงสารเขา เขาอยู่ในความมืดมานาน เราอย่าทำร้ายเขาด้วยการส่องดู ตาเขาอาจจะบอดได้ อันนี้คือโป่งคาม เป็นหิน สีใสๆและด้านในก็จะมีลายต่างๆมากมาย มันแล้วแต่ว่าลายจะเป็นอย่างไร อันนี้คือก้อนใหญ่เลย เป็นหิน หินใส ด้านในก็สุดแค่นี้ เดี๋ยวเดินมาดู เรื่อยๆ เสียงหมาก็หอบละหมาเดินตาม เมื่อกี้เมมเต็มครับผม ก็เลยตัดคลิปไป เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆ ในถ้ำจะเป็นห้องโถง เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่ด้านบน เดี๋ยวไปส่องดูสิเสียงอยู่บนถ้ำด้านบน แล้วก็เสียงก้องลงมาถึงด้านล่าง จะมีโพรง อ๋อ รู้แล้ว ค้างคาวบินอยู่ข้างใน ค้างคาวอยู่ในช่องนี้ ก็เลยมีเสียง นึกว่าเป็นเสียงของงูเลื้อยอยู่ด้านบน ที่แท้ก็คือค้างคาว นี่ด้านบน บินอยู่ข้างใน โอเคครับผม เดี๋ยวไปดู ข้างนอกต่อ เพื่อจะเจอถ้ำอีก ถ้าคลิปตัดไปตรงไหนก็แสดงว่าเมมเต็ม เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูใหม่ เอาคลิปนี้ไปลงก่อน แล้วก็ได้ลบคลิปเก่าบ้าง คลิปเยอะไม่ได้เคลียร์เลย ถ้ำนี้ก็ยังมี น้ำหยดอยู่ เนื่องจากเป็นรูเป็นรู อยู่บนดินพื้นถ้ำ ด้านบน ก็จะเห็นว่า เป็นหินงอกลงมา น้ำก็หยดลงสู่ด้านล่าง งานงอกแล้ว กลับออกมางูหาย ทีนี้ก็ต้องระวังงูต่อที่นี่ เดินมาเจอหม้อพอดี ไม่แน่ใจว่าหม้ออะไร อยู่ใน โพรงถ้ำ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม คล้ายๆหม้อดินโบราณ อยู่ด้านบน แต่เราไม่อยากไปยุ่ง ขอปล่อยไว้อย่างนั้นต่อไป กลับครับผม ไปดูที่อื่นต่อ มาดูต้นไม้ต้นนี้ครับผม ที่เกิดมาแทรกก้อนหินขึ้นมา ก็จะมองเห็นได้ว่า รากของต้นไม้ก็จะครอบหินไว้อยู่ ต้นไม้นี้ก็มีขนาดที่ใหญ่พอสมควร ใหญ่มากคงจะมีอายุที่เยอะแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง ขึ้นยากนิดหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บ เกิดความสงสัย ความสงสัยตามมา โอ้ สวยเลยนะ ดูความสวยงามของรากไม้สิ ขอเปิดไฟก่อน โอ้ สวยสวย เดี๋ยวขึ้นดูด้านบน ขึ้นดูด้านบน ขึ้นดูด้านบน ปึ๊บ ต้องขึ้นอย่างระมัดระวัง ไอ้ยะ ข้างในนี้ก็ เป็นโพรงนี่ ดูต้นไม้ อู้ สวยงาม เดี๋ยวกล้องสั่นนิดนึง เนื่องจาก ถือมือเดียว ขอข้ามตรงนี้ก่อน อึ๊บ นี่ ถึงแล้ว เป็นโพรงไม่มาก แต่ก็สวยงามได้อยู่ ดูด้านบน ต้องเดินอย่างระวัง ไป ลงด้านล่าง ด้านบนนี้คงจะหมดถ้ำแล้วครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมี โพรงเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ค่อยกลับ โพรงไม่มี อาจจะมีแต่ก่อน แต่ใบไม้ทับถมไป หรืออาจจะอยู่ด้านบน ก็ได้ นู่น ตรงนี้มีโพรงอยู่ เดี๋ยวขอปีนแป๊บหนึ่ง อึ๊บ ด้านใน เดี๋ยวส่องให้ดู อืม เป็นโพรงตื้นๆเนาะ ไปกลับดีกว่า เดี๋ยวจะ เจอพี่ใหญ่กลางทาง กลับครับผม เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายอีกถ้ำหนึ่ง วันนี้ก็ขอลาแค่นี้ครับผม